รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Exercise รายการที่จะแนะนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายและการดูแลรักษาสุขภาพค่ะ กับดิฉัน พิมพ์วรรณรัตน์แรงจริง รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่ได้มาจากภูมิปัญญาของคนไทย อย่างการรำไทยและท่าฤาษีดัดตนมาประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายกันค่ะ ส่วนท่าที่จะสอนกันในวันนี้จะมีท่าอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับครูอ้นได้เลยค่ะ และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครูอ้นรองศาสตราจารย์ดรรจนาสุนทรานนท์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ไทย ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ครูอ้นคะในครั้งนี้ครูอ้นจะสอนท่าอะไรคะ
ครั้งนี้นะคะจะสอนการบริหารเกี่ยวกับส่วนของลำขา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการช่วยให้กล้ามเนื้อส่วนขานะคะแล้วก็หัวเข่าเนี่ยจะบริหารได้ดีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มการสาธิตนะคะ ขอทราบชื่อผู้ร่วมสาธิตก่อนค่ะ เริ่มจากคนแรกเลยค่ะครูอ้น
ค่ะคนแรกนะคะ นางสาวกฤชพันธ์เขตนิคมค่ะ
ค่ะ
คนที่สองนางสาวพนิตาสุทโธศรีค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มการสาธิตกันเลยค่ะ
ค่ะ ท่าแรกนะคะท่าย่ำเท้านะคะเขย่งย่ำเท้า
ค่ะ
หนูนับจังหวะค่ะ ยืดยุบหนึ่ง
สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกนะคะ ก็สามารถเท้าสะเอวแล้วก็ย่อเข่า แล้วก็ค่อยๆเขาเรียกว่าซอยเท้าเหรอคะหรือเขย่ง
ค่ะ ค่ะเขย่งซอยเท้าค่ะ
อ๋อเขย่งซอยเท้าได้เลย
กรณีนี้ที่ให้เท้าสะเอวเนี่ยเพื่อว่าต้องการจะเน้นให้เห็น
ค่ะ
เรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อส่วนขาแล้วก็เท้านะคะ
ค่ะกำลังของขา ค่ะ
ต่อไป ถัดเท้าค่ะ
ค่ะ
ถัดเท้า วางส้น กรณีนี้จะใช้ส้นเท้าถัดแล้วก็วางกับพื้น
อืม อ๋อ ค่ะ ถัดสองครั้งใช่ไหมคะ
นะคะ
จะสังเกตได้ว่าจะได้การเอียงได้
ค่ะเอียงศีรษะ
บริหารคอใช่ไหมคะ
ค่ะบริหารคอแล้วก็
เอว
สะเอวด้วยค่ะนะสะเอวด้วยเมื่อกดสะเอวลงเนี่ยไหล่ก็จะลงหนูลองสาธิตอีกทีได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อีกข้างหนึ่งค่ะ พอค่ะ
ท่านี้ทำกี่ครั้งคะครูอ้น
ท่านี้ทำเท่าที่ผู้เรียนหรือผู้ที่ต้องการจะฝึกเนี่ย
ค่ะ
จะทำได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าฝึกรุนแรงมากเนี่ยเขาอาจจะเหนื่อย
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีปัญหาต่อสุขภาพได้นะคะ
ค่ะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเท้าได้อะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการกระโดดแล้วก็วางหลัง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะจะกระโดดก่อนแล้วก็วางเท้าหลังนี่ตาเนี่ยจะมองไปเท้าข้างหลังด้วยนะจะมองเท้าหลังเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 จะมีการบริหารในเรื่องของสายตาด้วย
และก็ลำคอ
ค่ะ
ค่ะนะคะต่อไปจะเป็นการกระโดดและวางข้าง
ค่ะ
ค่ะ กระโดดก่อนค่ะแล้วก็วาง1 2เห็นไหมคะจะวางส้นเท้าไปด้านข้าง
ค่ะ ค่ะข้อควรระวังในการฝึกท่านี้คืออะไรคะครูอ้น
อันนี้ก็คือว่า ให้วางเท้าไปด้านข้างเท่าที่สามารถจะทำได้
ค่ะ
นะคะถ้าฉีกเท้าไป กว้างมากก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ในการฝึกนะคะ
อืม ค่ะ
อีกข้างหนึ่งค่ะ อันนี้จะได้หัวเข่านะคะแล้วก็กล้ามเนื้อส่วนขา
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะแล้วก็สะโพกก็จะได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ต่อไปกระโดดทอดเท้า นะคะทอดเท้ามาข้างหน้าค่ะ
อืมค่ะ
จะเห็นว่าเมื่อทอดเท้าลงแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
จะกดสะเอวลงมาเห็นไหมคะก็จะได้ทั้งลำขา
ค่ะ อืม
ส่วนน่อง ส่วนก้น
ค่ะ
แล้วก็สะเอวด้วย
เป็นการยืดกล้ามเนื้อขาด้วย
ค่ะทำอีกข้างหนึ่งค่ะอีกข้างหนึ่งด้วยท่านเริ่มท่านด้านโน้นค่ะตะกี้เราเริ่มด้านนี้ใช่ไหมคะต่อไปเริ่มด้านโน้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านี้ทำกี่ครั้งคะครูอ้น
ก็แล้วแต่ค่ะว่าผู้ฝึกเนี่ยจะมี
อืม ค่ะ
ศักยภาพนะคะ
ค่ะ
พอที่จะฝึกค่อยๆค่อยๆทำแล้วก็เพิ่ม
ค่ะเริ่มไปทีละ10 ก็ได้ค่ะ
แล้วก็เพิ่มปริมาณไปนะคะ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการ ถัดเท้าไปด้านข้างแล้วก็ ยกเท้าขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ไปค่ะ 1ลีลาเท้าลักษณะของการฝึกเท้าอย่างเงี้ยเราจะใช้มาก ในการฝึกปฏิบัติท่ารำการออกภาษา ในลีลาของพม่า นะคะส่วนใหญ่จะได้พบนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เอาข้างโน้นอีกค่ะ นับ1ฝึกมากๆหลายครั้งจะหอบนะคะเนี่ย
อืม ค่ะ
นะคะจะเหนื่อย
อืมค่ะ
นะคะ
ผู้สูงอายุก็สามารถทำได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ผู้สูงอายุสามารถทำได้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืมค่ะ
นะคะบางท่าที่อย่างดีดเท้าข้างหลังเนี่ยท่าสุดท้ายเนี่ยอาจจะยาก
อืมค่ะ
นะคะอาจจะทำไม่ได้อาจจะต้องเป็นถัดเท้าอยู่กับที่
อืมการถัดเท้าแบบเมื่อกี้ใช่ไหมคะอาจารย์
แทน นะคะหนูลองถัดเท้าแล้วไม่กระดกได้ไหมคะลองถัดเท้าอยู่กับที่ค่ะถัดเท้าแล้ววางค่ะ
อืม
ถัดเท้า
ค่ะสำหรับผู้สูงอายุก็จะเป็นท่านี้
เบาๆ ผู้สูงอายุก็จะทำอย่างนี้ได้
ค่ะ
นะคะถ้าเด็กๆเนี่ยเขาก็จะยกได้แล้วก็กระโดด
อืมค่ะ
ถูกไหมคะก็จะช่วยได้อีกข้างหนึ่งค่ะลองทำข้างนู้นดูสิคะ
ค่ะ
พอแล้วค่ะ
อืมค่ะ
ในลักษณะนี้ทีนี้ ลักษณะของการฝึกกล้ามเนื้อส่วนขาเนี่ยตรงนี้นะคะถ้าหากมาเข้ากับลีลาของนาฏศิลป์เนี่ยจะมีรูปแบบ
ค่ะ อืม
ของการรำนะมีลักษณะของมือเนี่ยเข้าประกอบนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เดี๋ยวจะให้ทำให้ดูนะคะ
ได้ค่ะ
ท่าแรกค่ะ ท่าแรกนะคะก็จะเป็นการ
อืม
ลักษณะมือเนี่ยจะปาดอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ละเลงมือนะคะอยู่ข้างหน้า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ การละเลงมือ
แล้วจะซอยเท้า นะคะแล้วก็ยืดยุบหนูนับ
อืม อืม
1 2 3
อ๋อสังเกตได้ว่าน่าจะมองตรง
4 5ใช่ค่ะถ้าหน้ามองตรงแล้วก็
ค่ะ อืม
จะไม่หน้ามืดด้วยแล้วหลังก็จะลำตัวข้างหลังก็จะตรงด้วย
ค่ะ ก็ตรงค่ะ
มันจะช่วยฝึก
อืม
บริหารลำตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
ท่าต่อไปค่ะ ถัดส้นเท้าแล้ววาง
อื
มือก็จะเท้าสะเอวอย่างนี้นะคะและเปิดปลายมือขึ้นเราจะพบมากในลีลาพม่า
ม ค่ะ อืมค่ะ
นะคะที่จะเห็นนะคะ ต่อไปค่ะ
อืม
วางเท้าหลังค่ะ อันนี้พอเหลียวมองแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะสวยงามมากเลยเพราะว่าจะได้ทั้ง
ค่ะ
ลำตัวนะคะแล้วก็ไหล่
ค่ะ อืม
นะคะ กล้ามเนื้อส่วนก้นในขณะเดียวกันก็จะได้สายตาด้วย
ค่ะเรียกได้ว่าได้ทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะต่อไปค่ะก็จะเป็นกระโดดวางข้างนะคะ
ค่ะ
กระโดดเท้า แล้วก็หมุน 2 3เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งค่ะ
อืม อืม สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกท่านี้ก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆหันใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ท่านี้ผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะทำได้ยากหน่อยเพราะว่า
ค่อนข้างยากค่ะ
ต้องกระโดดนะคะ
ค่ะสำหรับเด็กๆนี่ ง่ายเลย
สามารถทำได้
ค่ะ
ต่อไปกระโดดทอดขาค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะจีบพอทอดขามาข้างหน้าเนี่ยตาก็จะมองตามมือที่ปล่อยจีบออกไป
อืม ค่ะ อืม
ช่วยกันนับค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการดีดขาใช่ไหมคะกระโดดแล้วก็ดีดขาไปด้านข้าง ละเลงมือแล้วก็
อืม
ยกมือขึ้น นะมือขวาก็ตั้งฉากมือซ้ายก็เท้าสะเอว
ค่ะ
นะคะ ท่านี้จะเห็นว่าถ้า ในลีลาของพม่าถ้าเขาถือ ผ้า นะคะเขาก็จะหยิบผ้าขึ้นจับข้างนี้ข้างหนึ่งและข้างหนึ่ง
ค่ะ อืม อ๋อ
นะในลีลาพม่า
ค่ะ
นะคะก็จะมีผ้าห้อยมาข้างหน้า
ค่ะ
10
อืม
นะคะข้างโน้นทำอีกทีได้ไหมคะเอาเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ก็สามารถทำตามได้เลย
ใช่ค่ะทำตามได้เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ได้กำลัง บริหารร่างกายทั้งตัวเลยนะเนี่ยร่างกายได้หมดเลย
ค่ะ อืม
นะคะได้กำลังขาดีด้วยค่ะ นะคะ
ค่ะ ค่ะและต่อมานะคะจะมีการรำ
ค่ะ
ประกอบเพลงใช่ไหมคะอาจารย์
จะเป็นการรำในท่าดังกล่าวข้างต้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ประกอบเพลงค้างคาวกินกล้วย
อืม ค่ะ
นะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับท่ารำประกอบเพลงค้างคาวกินกล้วยไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะครูอ้นคะงั้นเรามาทบทวนท่าตั้งแต่ต้นให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนค่ะ
ค่ะหนูปฏิบัติ หนึ่ง สองพอค่ะ
ค่ะประโยชน์ของท่านี้ค่ะ
ท่านี้ก็ได้
ครูอ้น
หัวเข่านะคะแล้วก็กำลังขา
ค่ะ ค่ะ
นะคะกำลังขานะคะตรงนี้แล้วก็จมูกเท้า
หัวเข่าและกำลังขา
ย่ำอยู่กับพื้นเนี่ย
อืม
ก็จะได้ย่ำเท้าด้วยนะคะ
ค่ะ สองค่ะ
ท่าที่สองก็จะเป็นการถัดเท้าค่ะ
ค่ะ
ถัดเท้าโดยวางส้นใช้ส้นถัดนะคะแล้วก็วาง
ค่ะ
อันนี้นะคะหนูทำไปเรื่อยๆนะคะจะได้ทั้ง ไหล่ นะคะลำตัวแล้วก็สะเอวด้วยต่อไปก็เป็นการกระโดดแล้วก็วางหลังค่ะ
ที่สามค่ะครูอ้น ค่ะ
กระโดดวางหลัง อันนี้จะเห็นว่าจะมีการเหลียวหน้ามองหลังก็จะได้ลำคอและการใช้สายตาด้วย
ค่ะ ค่ะท่านี้นี่ได้ทุกส่วนเลยค่ะครูอ้น
นะคะ ได้ทุกส่วนเลยค่ะท่าต่อไปนะก็จะเป็นการกระโดดแล้ววางข้าง
ค่ะ ค่ะ
วางส้นเท้าด้านข้าง อันนี้ใช้กำลังมาก
อืม ค่ะ
นะคะ ได้หัวเข่าแล้วก็ลำขาต่อไปนะคะกระโดดทอดขาไปข้างหน้าค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะได้ทั้งสายตาแล้วก็โดยเฉพาะช่วงหลัง
อืม ยืดทุกส่วนของร่างกายเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ค่ะ หลังแล้วก็แขน เห็นไหมคะหลังจะต้องตรงเสมอ
ค่ะ ค่ะ
นะคะมันก็จะได้บริหารส่วนกล้ามเนื้อส่วนหลังด้วยต่อไปก็จะเป็นกระโดดดีดเท้าใช่ไหมคะกระดีดเท้ากระโดดดีดเท้าค่ะ
ค่ะ ท่าสุดท้าย นะคะ
ไป ถัดเท้าแล้วก็ดีดไปด้านข้าง
อืม
อันนี้จะแหงนลำคอขึ้นข้างหน้าเห็นไหมคะจะได้ทั้งลำคอแล้วก็ไหล่ด้วย
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับท่าบริหารกล้ามเนื้อส่วนขาได้ทั้งส่วนขาและลำตัวได้ทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ในการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันได้อีกนะคะ และในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณครูอ้นมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ซึ่งในคราวหน้านะคะครูอ้นก็ยังมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่รับชมไม่ทันหรืออยากจะดูซ้ำก็สามารถเข้าไปได้ที่ www.etvthai.tv ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนมีข้อเสนอแนะและคำถามก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะรายการ Thai Exercise ของเราก็หมดเวลาแล้วพิมพ์ครูอ้นและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ